เขารู้ดีว่าประเทศไทยมีดราม่าเยอะ ข้อสอบโดยเฉลี่ยจะยาวประมาณครึ่งถึง1หน้า A4 แล้วคุณต้องเจออย่างนั้น60ข้อ ไล่ทีละอันครับ ผมขอให้ย้อนกลับไปดูไอ้ตัวหน้าเว็บเมื่อกี้ โอเค จาก cer ที่มีทั้งหมด 9 ตัวนะครับ cer ทุก cer เป็นภาษาอังกฤษหมด ยกเว้นอันเดียวคือ Community Manager หรือ cer 600 เท่านั้นที่มีข้อสอบเป็นภาษาไทย เป็นข่าวดีสำหรับผู้ดูแลเพจทั้งหลาย <laughs> ที่จะมีข้อสอบภาษาไทยให้ใช้ นอกนั้นจะเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยครับเนาะเพราะนั้นมันขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะสอบไปเพื่อเป็นอะไร <laughs> เนาะคือถ้าจะไปสายแบบคนดูแลคอนเทนต์ดูแลเพจอะผมว่าก็สอบ 600 ก็จะง่ายเลยเพราะมีภาษาไทยให้สอบด้วย ภาษาที่สอบยากไหม ผมมองว่าภาษาที่สอบอะไม่ได้ยากขนาดนั้นครับ ส่วนตัวผมจะรู้สึกว่าถ้าเราได้TOEIC ประมาณสัก 650 up ก็มีพอลุ้นแล้ว และจริงๆอ่ะเวลาที่ผมทำคอร์สติวสอบอ่ะผมจะมีวิธีการเหมือนเก็งข้อสอบอ่ะคือให้อ่าน keyword เลย เพราะว่ามันจะมีคำหลอกโผล่มาเยอะ คือ trick ของผมอะคือจะทำยังไงก็ได้คุณอ่านสั้นที่สุด และตอบคำถามได้เร็วที่สุดนะครับเพราะว่ามันจะมีข้อมูลที่ให้มาเยอะเกินอ่ะพอสมควรนะน่าจะเป็นเรื่องภาษา ส่วน cer ที่มีภาษาที่ยากผิดปกติ เลยนะ เอาจริงเลยคือ cer Marketing Science cer 200อะครับ cer Facebook Certified Marketing Science Professional ต้องแยกออกเป็น 2 แบบ คือการสอบมันมีการสอบที่บ้าน กับการสอบที่ศูนย์เนาะ เอาสอบบ้านก่อน สอบบ้านเนี่ย สิ่งที่คุณต้องทำคือหาโต๊ะโล่งๆ และห้องที่ไม่น่าจะมีใครมายุ่งได้ พูดง่ายๆคือล็อกได้อะถ้าอยู่คอนโดอาจจะต้องแบบล็อกห้องนอนนิดนึงอะเพราะว่าถ้าเผลอๆอยู่ๆมีใครเดินเข้ามา อย่างเช่นแม่เรียกกินข้าว ลูกๆ แล้วเราไม่ไปสักทีอ่ะแล้วแม่ก็เข้ามาในห้องอ่ะเปล่านะ ถ้าสอบบ้านผมเลยจะแนะนำว่าให้หาห้องโล่งๆ ที่ไม่มีใครมากวนได้ แล้วก็ต้องมีคอมพิวเตอร์ที่เขามั่นใจว่าดีพอเน็ตเร็วไม่ค่อยตัด จำเป็นต้องเรียน e-learning ของ Facebook ไหม คือถ้าเป็นคนที่ทำงานเรื่อง ad ที่ทำงานกับ Facebook เยอะอยู่แล้ว คือหมายความว่าเราได้มีโอกาส work กับเจ้าหน้าที่ของ Facebook อย่างใกล้ชิดนะครับ เราได้ฟังคำแนะนำของเขาอะจงเชื่อคำแนะนำของเขาเยอะๆ ก็ไม่จำเป็นต้องทำ e-learning แต่ถ้าเราไม่ค่อยได้ทำงานคู่กับเจ้าหน้าที่ของ Facebook หรือพวกพนักงาน Facebook โดยตรง หรือเป็นเอเจนซี่ที่ co กับ Facebook แบบแน่นแฟ้นอะ หลายๆอย่างที่เราเข้าใจอะมันจะเป็นความเข้าใจที่เข้าใจผิดจากที่ Facebook อยากให้เราเข้าใจเอาผมยกตัวอย่างอย่างเช่น